เดี๋ยวจะให้อาจารย์อ่ะช่วยบอกทีว่าไอ้นัฟซูหรือนัฟซุนตรงเนี้ยทางด้านความหมายแล้วก็ทางด้านศาสนามันยังไงบ้าง
อ่าบิสมิลลาห์ประเด็นแรกเลยนะบังซอบีรีนเราต้องเปลี่ยน
อืม
mindset ของคนก่อน เพราะว่าบางคนยังมีความเข้าใจว่านัฟซูในทางลบอยู่
ครับ อืม
เพราะบางทีนัฟซูอะนะครับมีหลายแบบ คนแต่ละคนทุกคนมีนัฟซูทั้งหมด แต่ทีนี้คำว่านัฟซูคืออะไร
อืม
เราอะเข้าเป็นเข้าใจเป็นภาษาไทยว่าไงดี บางคนบอกว่าอารมณ์
อืม
อารมณ์ไฟต่ำบางทีมันก็ไปเข้ากับคำว่าฮาวะใช่ไหมนัฟซูเนี่ยมันบางทีมันแปลว่าจิตใจก็ได้ครับ
ครับ อืม
ก้อนบุญแปลว่าหัวใจแต่ถ้านัฟซูล่ะ
อืมจิตใจอืม
จิตใจก็ได้ตัวก็ได้ ความปรารถนาความต้องการที่มันเกิดขึ้นในจิตใจจิตใต้สำนึกของคนคนนั้น
อืม ครับ
นัฟซูแบ่งเป็นสามประเภท
อืม
ประเภทที่หนึ่งนะครับเขาเรียกนัฟซุนมุตมะอินนะก็คือจิตใจที่มันเงียบสงบ
อืม
นักวิชาการบอกว่าจิตใจที่มันสงบนิ่ง หมายความว่าไงครับเขาทำความดีและเขามีความสุขเขาทำความดีละหมาดบวชจ่ายซะกาตทำทุกอย่างที่เป็นอิบาดะห์ต่อพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเนี่ยเขามีความสุข
ครับ อืม
ประเภทที่สองคือนัฟซุนเล่าว่ามาจิตใจที่รู้สึกว่ายังมีข้อตำหนิที่มันเกิดขึ้น เวลาเขาทำความผิดเขายังมีความเอะใจจิตใต้สำนึกว่าเออดังกล่าวนี่มันผิดเขาก็เสียใจไม่อยากจะทำแล้วขณะเดียวกันเขาพร้อมที่จะกลับมาสู่ความดี ต่อมานัฟซูที่สามนัฟซุนอันอิมารอบิสุหัวใจหรือจิตใจอารมณ์ที่มันจะนำพาสู่การทำความชั่ว
อืม
ความต้องการความอยาก ความละโมบ
อืม
ทุกอย่างที่มันจะนำพาสู่ความชั่ว